ขุนพันธรักษ์ราชเดช คนแรกที่สืบค้นตำนาน ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวด ชาวชุมชนวัดเจดีย์ต่างพากันเคารพนับถือ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ตั้งแต่สมัยบรรพชน สืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น แต่ก็ไม่ได้มีการสืบค้น เพียงแค่นับถือต่อกันมาอย่างนั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ได้เกิดเป็นตำนาน ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จากบุคคลสำคัญก็คือ ท่านขุนพันธรักษ์ราชเดช จอมขมังเวทแห่งเมืองนครศรีธรรมราช ที่ได้รับฟังถ้อยคำจากหลวงปู่ทวด ผ่านร่างทรง เมื่อสมัยจัดสร้างเหรียญหลวงปู่ทวด ในปีพุทธศักราช 2497 หลวงปู่ทวดได้ถามผ่านร่างทรงว่า ท่านมาจากนครศรีธรรมราช ท่านรู้จักลูกศิษย์ของเราหรือไม่ เป็นเด็กวัดอยู่ทางทิศเหนือของนครศรีธรรมราช หลังจากนั้น ท่านขุนพันธ์จึงสืบหา จนมาประสบพบเจอกับผู้ใหญ่เที่ยง เมืองอิน จอมขมังเวทแห่งตำบลฉลอง จึงได้นับถือเป็นสหาย และแลกเปลี่ยนวิชากัน เพราะผู้ใหญ่เที่ยงก็มีส่วนเกี่ยวข้อง และรู้จักไอ้ไข่เป็นอย่างดี ท่านขุนพันธ์จึงได้เจอกับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ตามคำกล่าวของหลวงปู่ทวด ซึ่งเป็นวิญญาณของเด็กศักดิ์สิทธิ์ที่บรรพบุรุษชาวชุมชนวัดเจดีย์นับถือสืบต่อกันเรื่อยมา จนกลายมาเป็นตำนานไอ้ไข่ลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวด จึงนับได้ว่าท่านขุนพันธรักษ์ราชเดชคือผู้สืบค้นตำนานนี้เป็นคนแรก ในรูปที่เห็นนี้นะคะ เป็นยอดเจดีย์องค์เดิมค่ะ อันเป็นที่มาของชื่อวัดเจดีย์ ส่วนรูปที่เห็นนี้นะคะ เป็นรูปไม้แกะสลักของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ที่ผู้ใหญ่เที่ยงเป็นผู้แกะสลักไว้ รูปไม้แกะสลักนี้นะคะ อยู่ในวิหารหลังใหญ่ และด้านหลังวิหารค่ะ ก็เป็นที่ประดิษฐานของยอดเจดีย์องค์เดิมที่มาของชื่อวัดเจดีย์ ภายในวัดเจดีย์ได้มีแผ่นป้ายให้ข้อมูลเอาไว้ว่า สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย หลวงปู่ทวด พระเถระผู้เปี่ยมด้วยญาณบารมี ท่านได้เดินทางไปยังกรุงศรีอยุธยา ในครั้งนั้น ท่านได้พาเด็กชายผู้หนึ่ง อายุราว 9-10 ขวบมาด้วย หมายใจจะให้คอยปรนนิบัติรับใช้ เมื่อเดินทางมาถึงวัดเจดีย์ท่านก็หยุดรอ ผู้ที่เคยศึกษาพระธรรมด้วยกัน ที่เมืองนครศรีธรรมราช นามว่าขรัวทอง ซึ่งเป็นสมภารวัด ด้วยญาณแห่งพระผู้มีบารมี หลวงปู่ทวด ท่านจึงรับรู้ได้ว่า ในอนาคต สถานที่แห่งนี้จะเป็นหลักสำคัญแห่งพระพุทธศาสนา ท่านจึงบอกกับเด็กชายว่า เจ้าจงอยู่ที่นี่เถิด จะก่อเกิดผลดีสีสดใส ในภายภาคหน้านั้นต่อไป จะเป็นหลักชัยในทางธรรม เมื่อกล่าวจบ เด็กชายก็รับปากพระอาจารย์ หลวงปู่ทวดจึงฝากเด็กชายไว้กับขรัวทอง นับแต่นั้นมา เด็กชายนี้จึงได้กลายเป็นเด็กวัดเจดีย์คอยอยู่รับใช้สมภารและดูแลวัดแห่งนี้ เมื่อเวลาผ่านไปด้วยจิตที่มีอานุภาพพิเศษ เด็กวัดเจดีย์ก็รับรู้ได้ว่า ถ้าพระอาจารย์กลับมาถึง จะนำตนกลับไปสู่ถิ่นฐานเดิมที่จากมา ด้วยคำสั่งของพระอาจารย์ที่สั่งให้ตนดูแลรักษาวัดแห่งนี้ และด้วยสัจจะวาจาที่เคยให้ไว้ เด็กวัดเจดีย์จึงเดินลงสระน้ำภายในวัด สละร่าง เหลือไว้แต่ดวงวิญญาณ ไว้คอยปกปักรักษา วัดเจดีย์แห่งนี้มาจนถึงปัจจุบัน สำหรับที่มาของรูปไม้แกะสลัก ทางวัดเจดีย์ได้ให้ความรู้เอาไว้ว่า สมัยก่อนนั้น ท้องถิ่นแห่งนี้จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม เมื่อวัวใครหาย หรือควายใครสูญ ชาวบ้านก็จะบนบานเด็กวัดเจดีย์ สมัยนั้น วัดเจดีย์ยังคงเป็นสภาพวัดร้าง เป็นป่ารกชัน ชาวบ้านก็ได้แต่เอ่ยชื่อ ไม่ได้มีรูปเคารพแต่อย่างใด มาถึงยุคสมัยของผู้ใหญ่เที่ยง ฉายา เที่ยง หักเหล็ก จอมขมังเวทแห่งตำบลฉลอง ผู้มีวิชาโดดเด่น ด้านการหักเหล็กด้วยมือเปล่า ทั้งยังมีวิชาไสยเวทอีกมากมาย ผู้ใหญ่เที่ยงได้แกะรูปเคารพเป็นเด็กชาย แกะด้วยไม้ทองหลาง เพื่อให้ชาวบ้านไว้บูชาและแก้บน แต่เนื่องจากไม้ทองหลางเป็นไม้เนื้ออ่อน รูปเคารพจึงผุพังไปตามกาลเวลา อยู่ต่อมาคืนหนึ่ง ผู้ใหญ่เที่ยงได้ฝันว่า มีเด็กแก้ผ้ามาบอกในฝัน ช่วยแกะไม้ใหม่ให้เราหน่อย ในความฝันนั้น ผู้ใหญ่เที่ยงได้ถามไปว่า นั่นใครล่ะ ที่มาบอกให้ช่วยแกะไม้ให้ เด็กแก้ผ้าจึงตอบไปว่า เราคือไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ จากนั้นไม่นาน ผู้ใหญ่เที่ยงจึงไปนำเอาไม้ตะเคียนคู่ มาแกะเป็นเด็กชายแก้ผ้า มือขวากำหมัด ยกขึ้นวางตรงหน้าอก มือซ้ายทิ้งมือแนบลำตัว เสร็จแล้วก็นำใส่รถเข็น นำมาไว้ที่วัดเจดีย์เมื่อปีพุทธศักราช 2525 และได้ปรึกษากับพ่อท่านเทิม เจ้าอาวาสในสมัยนั้น ว่าน่าจะตั้งชื่อให้เด็กวัด พ่อท่านเทิมจึงถามว่า จะให้ชื่อว่าอะไรดีล่ะ ผู้ใหญ่เที่ยงจึงบอกว่า ชื่อไอ้ไข่ นับจากนั้นเป็นต้นมา เด็กวัดเจดีย์ก็เปลี่ยนชื่อเป็น ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ตราบมาจนถึงทุกวันนี้ และทางวัดได้ประกอบพิธีเรียกรูปเรียกนาม เรียกดวงจิตวิญญาณมาสถิต โดยผู้ใหญ่เที่ยงเป็นผู้ทำพิธี และในคราวเดียวกันก็มีการปลุกเสกเหรียญ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นแรก เมื่อปีพุทธศักราช 2526 สำหรับความเป็นมาของวัดเจดีย์ในประวัติไม่ได้กล่าวเอาไว้นะคะ ว่าสร้างขึ้นในสมัยใด แต่ถ้าเทียบข้อมูลจากประวัติของหลวงปู่ทวด เท่าที่แก้วเคยศึกษามานะคะ ช่วงเวลาที่หลวงปู่ทวด ท่านเดินทางไปที่กรุงศรีอยุธยา ตรงกับสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรส จึงอาจกล่าวได้ว่า วัดเจดีย์แห่งนี้จึงมีอายุไม่ต่ำกว่า 400 ปีค่ะ ขุนพันธรักษ์ราชเดช คนแรกที่สืบค้นตำนาน ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวด เสียงอ่านโดย แก้วเสียงธรรม